สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารทีมลิเวอร์พูลกับช่องดูบอลบ้านๆวันนี้ครับผมประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาดูข่าวหัวข้อแรกกันครับ เป๊ปลินเดอร์ ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูล รู้สึกภาคภูมิใจกับความกล้าหาญที่นักเตะลิเวอร์พูลแสดงออกมาได้อย่างน่าทึ่ง ในช่วงท้ายของฤดูกาลจนคว้าอันดับที่สามของพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลซ สองประตูต่อศูนย์ ทำให้หงส์แดงชนะ แปด และเสมอ สอง จาก สิบ เกมสุดท้าย ไต่อันดับกลับมาเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า แม้ว่าจะมีปัญหาตลอดทั้งฤดูกาลจากอาการบาดเจ็บของนักเตะ และลินเดอร์ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆกับลูกทีม เป๊ปลินเดอร์ ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลได้ให้สัมภาษณ์ว่า แน่นอนเราไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เราก็สามารถสร้างความสมบูรณ์แบบมาด้วยกำลังใจของทีมของเราและนักเตะได้แสดงให้เห็นถึงจิตใจของนักสู้ในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา จนสามารถไปถึงเป้าหมายในการจบท็อปโฟร์ได้สำเร็จ เป๊ปลินเดอร์ ผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าว มาดูข่าวหัวข้อที่สองกันครับ ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวให้ความสนใจโจนาธาน อิโคเน่ ปีกของริวแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสในฤดูกาลล่าสุด โดยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาเมื่อวานนี้ ทางเปโดร อาเมดา นักข่าวด้านการซื้อขายนักเตะ รายงานว่า หงส์แดงลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอ ยี่สิบห้า ล้านยูโร บวกกับเชอร์ดาน ชากิรี ปีกของสโมสรลิเวอร์พูล เพื่อขอซื้อตัวโจนาธาน อิโคเน่ ปีกชาวฝรั่งเศสของสโมสรริว แชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสในฤดูกาลนี้ มาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางเจเกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลต้องการตัวเลือกในแนวรุก หลังจากฤดูกาลที่ผ่านมา แนวรุกของลิเวอร์พูลทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร มีเพียงโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพียงคนเดียวที่ทำผลงานได้โดดเด่น และตามรายงานล่าสุดได้ระบุว่าลิเวอร์พูลประทับใจกับฟอร์มการเล่นของคิโอเน่ นักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีที่ซัดไป เจ็ด ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่น สี่สิบแปด นัดให้กับริวในฤดูกาลนี้ผ่านมา และได้ยื่นข้อเสนอ ยี่สิบห้า ล้านยูโร บวกกับปีกตัวสำรองอย่างเชอร์ดันชากิลี่ให้รีพิจารณาเพื่อขอซื้อตัว อิโคเน่ที่สามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายและขวา และกองกลางตัวรุก ทั้งนี้เดิมทีลิเวอร์พูล น่าจะต้องเจอกับคู่แข่งคนสำคัญอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่กำลังหมายตาคิโอเน่เพื่อที่จะมาเป็นตัวแทนของจอร์แดนซานโชปีกทีมชาติอังกฤษ ที่มีแนวโน้มที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าเสือเหลืองจะเปลี่ยนใจเนื่องจากไม่ปลื้มกับสถิติส่วนตัวของนักเตะและมองว่ามีค่าตัวที่แพงเกินไป มาดูข่าวหัวข้อที่สามกันครับ โรโมโนรายงานว่ามีหงแดงลิเวอร์พูลเพียงทีมเดียวที่ตามจีบอิบบิซูมา ฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูชื่อดังด้านการซื้อขายนักเตะระบุว่าหงแดงลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมเดียวที่ให้ความสนใจอิบบิซูมากองกลางตัวเก่งของไบรตันในเวลานี้หลังทีมอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอล ได้ลดระดับความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ลงไปแล้ว โดยทั้งนี้ลิเวอร์พูลกำลังตามหาตัวแทนจีนี่ไวนาดุมอยู่ ซึ่งชื่อของอิบบิซูมา ก็ถูกพูดถึงมาพักใหญ่แล้ว โดยทางอิบบิซูมาเองก็มีข่าวว่าเขาได้แจ้งกับทางไบรตันถึงความต้องการที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่ทางเกรแฮมพอตเตอร์ผู้จัดการทีมไบรตัน ก็ยอมรับว่ามีโอกาสน้อยที่จะรั้งนักเตะรายนี้ไว้กับทีมต่อไปได้ มาดูข่าวหัวข้อที่สี่กันครับเลสเตอร์ซิตี้สนชิลคาบัก หลังจากที่ลิเวอร์พูลอาจไม่เซ็นสัญญาซื้อขาด พาทริกเบเกอร์หัวหน้าข่าวของสปอร์ตวัน สื่อในเยอรมนีได้ระบุว่า เลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่ห้าของพรีเมียร์ลีกได้จับตามองดูสถานการณ์ของโอซานคาบัก ปราการหลังของเจ้าเก้ศูนย์สี่ โดยขณะที่เจ้าเก้ศูนย์สี่ก็พร้อมที่จะขายเขาเป็นการด่วนเหมือนกัน คาบักย้ายมาจากเจ้าเก้ศูนย์สี่มาเล่นให้ลิเวอร์พูลโดยมีสัญญายืมตัวในตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองของฤดูกาลล่าสุดโดยที่จริงหงแดงเองก็มีออปชั่นซื้อขาดของคาบักด้วยราคา สิบแปด ล้านปอนด์แต่กระแสข่าวในตอนนี้มันเทไปในทิศทางที่ว่าลิเวอร์พูลจะไม่ใช้ออปชั่นดังกล่าว และจะหันไปทุ่มเงินซื้อโคนาเต้แนวรับของแอร์เบไลป์ซิกมาร่วมทัพแทนทั้งนี้ เบเกอร์หัวหน้าข่าวของสปอร์ตวันยังเสริมอีกว่าชาลเก้ศูนย์สี่จะรีบโละคาบักอย่างรวดเร็วแน่นอนเพราะต้องการเงินมาพยุงสโมสรภายหลังที่พวกเขาเพิ่งตกชั้นจากบุนเดสลีกาเยอรมันมาหมาดๆอย่างไรก็ตาม เลสเตอร์ซิตี้ก็อาจจะต้องแข่งกับแอร์เบไลป์ซิกที่ให้ความสนใจในตัวคาบักเช่นกัน ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลในวันนี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ